สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า มื้อนี้แดดเด้ ลมหนาวอากาศเย็น บักทันยายรุ่นยังบ่ทันได้สุกอยู่ต้นนี่ หยังปั่นหลอด
จ้า ปัดไว้ซะก่อนมันจัง
สิตำหูกแล้วบ่
สืบแล้ว
เพิ่นกำลังกางหูกพี่น้อง เพิ่นค้นเครือหูกเรียบร้อย แต่เพิ่นสิทอผ้าสี
ค้นได้สามเครือเรียบร้อย ตำไปเลย
ตำรอบเดียว อันนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนปั่นหลอด
โอ้ย สบายดีพี่น้อง สั่งมาเด้อ สั่งมาเด้อ ไผสิซื้อ
มื้อเช้านี่ก็ไปขาย มื้อเช้านี่เพิ่นขายผักขายดิบขายดี พี่น้องบ่เหลือจักกำ ไปนะเบิดแล้ว เออ ขายกำละ 5 บาท อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขายกำละ 10 บาทอะ เหลือมา ผักบุ้งบ่มีก็ขายหมด ต้นหอมผักชีขายหมด มะเขือเทศ ไก่เพิ่นหกตัวก็ขายเบิดเนาะ ปั่นหลอด ทอผ้าสี ทอผ้าอันเก่าหั่นละ
โอ้ย มันใหญ่นำอยู่เฮ้ยเอ้ย เป็ดก็บ่อึด
เป็ดก็หลาย ฉันจะเอา เอาเป็ดออก
บ่แล้วบ่เห็นกินเด้ อีกสิคั่วเป็ดเมื่อขายอยู่เองก็ได้
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ยายรุ่น
ยัง
เอา ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง บัดซุมนี่เพิ่นคือพากันกินส้มแล้วซะ ฮะ
บ่ทันได้เที่ยงพุ้นแหละ
บ่
เที่ยงปลายเฮิงกว่าสิบ่าย
ยายบุญว่าบ่ายโมงแล้ว
ยังฮู้จักเนาะ
เจ้ายังสิมาปั่นหลอดอยู่นี่บ่
บ่ายแล้วยายเหรอ
เจ้ากินข้าวแล้วบ่ยายบุญ
กิน
ถ้าพูดเขากินแล้วแล้ว
สบายดีเด้อจ้า
ป๊าด ทำเอาหมากกะทันมาใส่นี่ฮะ แต่หมากทันต้นนี้บ่ส้มเด้ มันสิออกส้มบ่แฮงเนาะ ส้มหวานๆหน่อยๆ ต้นอยู่หลังบ้านยายรวยนั่นล่ะเนาะ ของอันยายข้างบ้าน เอามาแต่บ้านเมื่อวานนี่ แต่ว่าบ้านเฮาน่ะส้มน่ะบ่ได้อึดดอกพี่น้อง ช่วงนี้ก็หมากม่วงกำลังเป็นดอกเนาะ และหมากทันกำลังสิสุก หมากทันก็บ่ได้ซื้อ นี่มะขามน้อยนี่ อันนี้เป็นมะขามเจียงเด้ ยังอ่อนๆ หนึ่ง หักเบิ่งดูเหมย พอดีกินช่ำนี่นั่นนี่ มันกรอบเนาะ
ก้อยแจ่วหวาน
มะขามนอก
นี่รุ่นใหญ่อันนี้
รุ่นใหญ่มันใกล้สิสุกแล้ว
เบิ่ง
มันมีอีกรุ่นนี้เป็นดอกอยู่
กำลังในดำ
ใกล้สิสุกแล้วหมากนั่นนะ อ่ะ หมากน้อยมันนี่ มะขามน้อยต้องกินกับแจ่วปลาแดกหวานไหม
กับแจ่ว
ข้อยเห็นแล้วเป็นตาเข็ดแข้ว
เนาะ ส้มๆ เนาะ
เป็นตาส้มแข้ว แต่มันบ่ส้มเด้พี่น้อง แต่ว่าต้นของยายรุ่นนี่ยังบ่ทันได้แก่ซ้ำ
แต่กระดูกที่มองมาจากปลาคอใหญ่เรา
ไผ
มีโคเราขายปลาคอใหญ่
เขาขายโลไหน
ตอนแรกลงนมเพชร
บ่เห็น
ปลาดุกบ่มีบ่
มีแต่ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่
คนขายปลาลายอยู่ในชั้นนะ
ตอนแรกเขาจูบน้องเนาะ
เอา ขอคือบ่เห็นจ้ะ
โอ้ย ผู้นั้นนั่งข้างๆ ยายติมลงไปทางนี้ครับ คนขาย
บ่ คันปลาดุกนาอยากอยู่ เอามาป่นกินกับลวกดอกผักสะเดาเนาะพี่น้อง แซ่บ ปลาดุกนา คันปลาค่อนะบ่อยาก
แล่นว่าสิใส่เบ็ดอันนี้น้อง
โอ้ หลายได๋ เมียตัวใหญ่
ปลาดุกนะ
คันใส่เบ็ดกลางคืนน่ะได้
เดี๋ยวหามันละป้อนใส่ปากมันปลาดุกเจ็บมันไม่ใช่
แต่บ่ยาก เห็นคิดคู่มื้อเฮ็ดได้เด้
บ่ มันทางมันปลาดุกมันกินบ่ทัน มีแต่ปลานั่นชัวร์ก่อน
แล้วเขาใส่เบ็ดเอา
ไปใส่เอาเด้อ ทำเจ้าผู้บ่ยากนะ
แต่เบ็ดคืออัน
เอาเข้าติด
เราเอาลงรีบๆ จนคันมันสิจุง
แสงเฮ็ดหยังกินแสง
ใส่เลิก
ๆ แล่นก่อน หาขุดนี่นะ
จักเธอดังไพ่ไว้เคยเทศอยู่
สาวแสงก็มาตลาดแต่บ่ได้เมือขายของ เมือรอบบ่ายบ่
ซักเครื่องมาแล้ว
เพิ่นก็ไปขายเค้กขายขนมเพิ่นมื้อเช้านี่
ขายดี
ขายดีแล้วเธอเห็นบักหลายเมื่อคืนนี่
บ่ อันของแม่น้องลิงก็ขายกันมื้อเช้า แต่ว่าคนละเจ้า ลูกค้าไผลูกค้ามัน
คือเห็นขายหมากแตงหิ้วแล้วใช้เห็นเราลง 180 แล้ว
หมากแตงกับเค้กจักเรารับมาใส่
มันไปหารับมา
เขาเจ้ารับมาขายต่อ ข้าวโพดเขาก็ซื้ออันนั้นมันสาวลำพันธ์เนี่ย ขายกับย่าเราอันเนี่ย ถุงละ 20 บาท ซื้อสองถุง แล้วเอามาโคตรดอนแล้วว่ายังหลายอยู่แล้วว่ะ ถั่วดินแล้วนะโลละ 30 บาท
บ่บ่จักเทื่อเขาเพิ่น
เออ แล้วขุดเมื่อวานแล้วว่ะ เขาปลูกหลายรุ่น มันเผายังปลูกเอง
แล้วปลูกเรื่อยๆ
มันเผา หมากกล้วย
เรื่อยๆ
เขามีดอนนี่
เขาปลูกอยู่กลางดอน กลางแม่น้ำโขง
มีสวนดอน
ยายรุ่นกับปั่นหลอดเตรียมตำหูกพี่น้องเนาะ
ปั่นไว้ซะก่อน
เพิ่นหังกะค้นเครือหูกแล้วสามเครือ นี่ ผ้าสีมันต้องมีหลายสีนี่เนาะ มีทุกสีซะ เจ็ดสี ปั้นไว้แล้วก็ตำอย่างเดียวเนาะ อันนี้สีดำ
นางเมื่อวานนี่แฮงจนว่าบ่เห็น
ใกล้สิได้ตำแล้ว หลายคนก็ถามหายายรุ่นเฮาบ่ได้สิได้ตำหูก คือลาวก็สิไปเฮ็ดหยังล่ะ แต่ละปีลาวก็เฮ็ดเป็นหูก เพราะฉะนั้นลาวก็ตำหูกตั๊ว
แก่พืชไปลงเตาอยู่ ไม้กุมันดิบก็ไว้หั่นแหละ
ลงเตาเผาถ่าน ว่างก็ตำหูก ว่างก็เข้าสวน
เบิดเลยเด้
วันอาทิตย์ก็เก็บผักขาย
เตาใหญ่ยกเลยอะ
อันนี้เขาเอิ้นหลาพี่น้อง อันนี้นะเขาเอิ้นว่าอิ่ว อิ่วผาย นี่ อิ่วผาย
มันบ่ได้ชุดจักเทื่อ มีแต่อัดไว้
ไปติดกันนั่นนี่ก็ได้
ยายรุ่นนี่ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง ทางนี้พากันกินส้มแล้ว หมากทันต้นนี้แซ่บเด้ บ่ส้มเกิน เตาเผาถ่านเจ้ายังบ่ทันได้จกบ่ยายบุญ
ยัง ว่าสิจกมื้อนี้อัดวานนี่แหละ มันบ่อยากมอดคักแล้ววะ
มันยังฮ้อน
ตอนบ่าย
สำบายแต่มันเต่าบ่ทันนานเลย หวดชกเสื้อก็เย็นชะวอยอยู่ สำบาย
เออ อยู่ยาว อยู่ว่าเผาลงนะ ปากดำก็คือ เออ ดินมันค่อย
มันเป็นขี้ดินโพย
มันดินเก่าหั่นเด้ มันคุ้มเก่านั่น
บ่ปั้นไม้
มันคุ้มผึกผึก
อันนี้ฮูเก่าแต่ห้างไม่เฒ่าแตะพุ่นละฮูมันนะ
จะว่าเผาอันเผาลงเผาอัดมันจะยังสิรูปาก
ข้าวโพดเหลือง
เบิดจะพอบ่พอพื้นบ่แล้ว
สะอ่อนมะขามพี่น้อง กินกับแจ่วปลาแดกไหม แจ่วปลาแดกหวานมันกรอบเด้ นี่มันยังอ่อนอยู่นี่ นี่
ปีละ 100 เอ้า เฮ็ดนี่แล้วเขานี่เฮ็ดนี่ประมาณ 40-50 ดอก <coughs> ลงมาก็เฮ็ด
มันก็เบิด
เกือบ 100 เกือบปี
ยัง 100 ซอบบ่
จำกันแล้วก็กินข้าว
ป้าเบิดเทื่อละป้าทำเว้ย
อันนี้ทางก็ได้ 30 โจกอีกมื้ออื่นเกือบโจกอีกมื้อ
ยายมาแล้วก็ตำหูกทอผ้ามัดหมี่แล้วเนาะ
กับอีกโจกหาหนาก็ได้ 40 ปลาย
คันช่วงเย็นๆกับยามมื้อเช้าเห็นแล้วลงมาหดสวนหดผักเราอยู่
ป้าหนึ่ง
ไปมาทำมากินในหมักหนึ่ง
ให้ลุงไง
เออ มาได้ก็ได้ มาแล้ว หวานอยู่ มันก็พอดอน
หวานอยู่
โอ้ คันซื้อพันธุ์มันก็คือหวานเฮ้ย
พอกินอยู่
ข้าวโพดบ่ได้หดน้ำ
เขามีแต่พันธุ์เก่า
มันแถวโบราณมันก็ว่าบ่ได้กิน
ซุมื้อเขามีแต่ซื้อพันธุ์ใหม่ละยายรุ่น เขาบ่ได้เอาพันธุ์เก่าไว้ดอก ถ้าพันธุ์เก่าไว้มันก็กลายพันธุ์
เฮ้ย เขาว่าปลูกดอก คันเอาพันธุ์ใหม่แล้วเขาลักไปขายหมด คันพันธุ์แข็งๆ แค่นี้เขาบ่ค่อยลัก
อ้าว มันก็บ่แซ่บนะวะ
เออ
มันบ่มีคนเผา
เออ มันบ่มีคนเผา เขาลักกลางคืนนี่ กลางคืนกลางเว็นนี่เนาะ
หมากทันนี่คืออะไรพี่น้อง อันพันธุ์หวานๆ เนี่ย เฮาซื้อมากินมันหวาน บ่มีเอาเม็ดมันไปก้าอยู่ในสวนนั่นยายมาน่ะ ยังเหลือสองต้น ออกมาเพราะว่าต้นหนึ่งก็ส้มแฮง ต้นหนึ่งก็ส้มแซ่บอยู่
ในคอกไก่คันน้องนี่สิทำนี่อยู่ดอกเนาะ หน่วยมันเนาะ
จักพันธุ์ใดนะ
มันก็พันธุ์ใหญ่นี่แหละ
มันเกิดเอง
มันกินนะที่ในมันแล้วมันเกิดเอง จำดอกจำจุนี่นะ มันหลุดได้จากตัวนี้ มันก็เหลือซ้ำนี่
น้อยลง
มันกลายพันธุ์
อยู่ว่างใดแม่ อ๋อ นะหันนะ
นี่ค่ะ คันน้องแคมกอกไก่ กำลังเป็นหมากใหญ่เติบเลยได้ จำมันนี่แหละ ใหญ่ซ้ำนี่แหละ
ยังเขียวอยู่
มันเขียว
ยายรุ่นหิวข้าวมากินส้มก่อนยายรุ่น
เดี๋ยวจะเอาปนปลาลงมาจับ
ละปลานั่นยังจับ จับ
ปนปลาเค็งใหญ่
โอ้ย อยู่เฮือนกันค้างเป็นเดือน
เดี๋ยวลงน้อง
เอาลงมันไข่
มันไข่ธรรมชาติก็ต้อง
เป็ดไก่ก็ยั่วๆ นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้ามาซื้อแล้วถูกถูก ตัวบักใหญ่ตัวละ 100 ตัวหนึ่งน่ะกิโลกว่า
แม่ลูกอ่อน
ของเขาเก็บโฮมกัน
ยายรุ่นน่ะเอาไปขายเอง
แม่ละเจ็ด แม่ละแปด
ถอนขนขาย
แล้วใหญ่เอาไปขายโลด อันชอบรุ่นใหญ่ขึ้น มันสิเปลืองข้าว
เออ
แต่ว่าหมากทันต้นของยายรุ่นนี่ก็ดกดก ปีนี้ ปีที่แล้วก็ดก แต่มันบ่ทันได้แก่ บ่ทันได้สุก
นั่นไม่ใช่อ่อน สอบเวียดได้สอบ 200 มาแข่งเป็ด เบิดละ
หมากทันยายรุ่นดกเนาะ ดก แต่มันเป็นหมากทันน้อย หมากทันส้ม หมากทันเปรี้ยว บางปีก็บ่ดกเด้ แต่ปีที่แล้วเนี่ยก็ดกดก แต่ยังบ่ทันได้สุกเนาะ นึกว่าพากันไปไส พากันมานั่งกินส้มอยู่นี่ มะขามปีนี้ก็ดกดก
กินแล้วมันท้อง แซ่บอยู่ บ่บอกส้ม ส้มกูว่านั่นปลาปลาหาง
หวาน
มันได้มักส้มนะ
หวานทั่วกิน
หวานได้
หวาน หวานอี
หวานอี
ขนาดมะม่วงเขาขายเขายังว่ามะม่วงมันนะทำ
มันส้ม
บัดซื้อมันส้ม
มาจากซื้อมะม่วงส้มมาได้มะม่วงหวาน
หวาน
มื้อนี้น่ะแดดอยู่
สิพูดขึ้นไปเอามาใส่กระบอกรถไฟฟ้า
ไปเอา
กระบอกรถมาโจกออกจนว่า
เอาของบอกผ้า
ที่ถุงกระซ้ำ
ต้นอยู่หลังบ้านยายรวยน่ะดกดกได้ ต้นนี้มันเป็น มันสุกก่อนหมู่ตั้งแต่เกี่ยวข้าวพุ้น
เป็นแต่เฮิงเนาะ ยังบ่เบิดอยู่
หัดมันคล้ายๆก็เป็นหลายรุ่น ซุมดิบเนี่ยก็ยังหลาย มันดิบเนี่ยยังเต็มต้นอยู่ แต่เขาเจ้าก็ต่อยซุมื้อ แต่ว่าต้นนี้ละแซ่บ พอดีกิน บ่ส้มแฮง แล้วก็มันออกหวานหน่อยๆ แต่คันมันสุกหลายมันก็อยากเป็นบ่งเป็นหนอน
ใช่ ผมเป็นมา
แต่ว่าเหม็นก็
หมากทันใหญ่เขาง่าหักนำอยู่
เอาคือว่าง่าน้อย
มันล้มแล้วมันหนัก หัก
แล้วเขาเฮ็ดห่างเอาไม้กาดจังซี่ จังซี่ แล้วมันก็พาด แล้วมันก็เป็นอันนั้นไป ทางลากดีๆ
เป็นดกซุปี
ง่าข้ามอันขึ้น กกเคยสตัดนะบอก
เออ ในนั้นแล้ว
กาดกาดอยู่เทิง
กระทำนั่นนี่มันอยู่เด้อ เอาไม้กาดสอดลัดหาลัดนี่สี่ห้าวนะ บัดเวลาตอนมันเบิดหมากเขาก็ซีดทางปลายมันแบบมันนั่นครึ่งขึ้นเลย อันนี้ไปตอนอยู่เหงามัน
ขึ้นมาอ่อนนี่บ่
โอ้ยก็อ่อนแหละ เขาละซีดปลายมันบาดเบิดหมากเลย คือขี้ละเถอะโคตรจะจอย
หนังห่างห่าง
ธรรมชาติเนาะ ปลูกไว้มันทนน้ำ
ต้นกล้วยก็ส่ำกับต้นมะพร้าวนี่ เนื้อต้นใหญ่ๆสูงๆ ดินมันงาม หมากหุ่งก็ดกยำยาง ยามมันสุกนะหล่นกอง ดกสู่ต้นเด้หมากหุ่ง
หุ่งหล่นเละทั้งหมาก
ข้อยสะออนผักกาดเขาน่ะ ผักกาดอันนี้แหละ ผักกาดแหล่ๆนี่
กาดแน่
ยอดส่ำโปมือโปมือนี่แหม
เออ อ่อมเนาะ
ต้นเดียวอัน 5 บาทอันมัด
ข้อยว่าไทยให้น่าอย่าว่านห่างๆ เอาจังสิงามเนาะ อันนี้เฮาว่านแค่นั้น เฮาว่านที่มันบ่ขึ้นเนาะ ผักกาดแหน่นะ
ว่านเฮาก็ใส่ปุ๋ยอ่ะ
ว่านห่างๆ เอาได้บ่เยกบ่ยาก ได้งาม ไผหว่านผักกาด
หว่านแต่มันยังชุ่มอยู่แล้ว
ต้นออกคือกัน
ใส่หว่านแต่ใส่ใหม่
ก็ใช้ได้ ใช้มันก็ยังชุ่มอยู่หว่าน ฉีดน้ำหด พอมันออกเกิดจังแบบมันใหญ่ยังเป็นน้ำให้ได้อยู่แล้ว
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็พากันว่างนี่แหละ ซุมแซวกินส้มหมากกะทัน ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี